คิว
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Colorz Channel อีกครั้งนะครับ จากที่ทุกคนรู้นะฮะ จากชื่อใต้คลิปก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นคลิปอะไรนะฮะ จากที่ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าครั้งที่แล้วเนี่ย เรามีการอัดคลิปไปครั้งหนึ่งแต่ว่าเนื่องจากที่นะฮะทำไฟล์เสียนะครับ เพราะงั้นก็เลยต้องมาถ่ายใหม่อีกรอบหนึ่งนี่เป็นอาทิตย์ถัดมาจากที่อาทิตย์ที่แล้วถ่ายไปแล้ว ครั้งนี้เราจะมาเปลี่ยนไอ้นี่คือเอาเป็นว่าในนี้มีซันนี่อยู่นะครับ ทุกคนน่าจะรู้จักซันนี่กันเป็นอย่างดี จะเปลี่ยนหญ้าให้ซันนี่เพราะว่าพี่เงินเขาเอาหญ้าหนูมาใส่ให้มันไม่ควรนะครับแต่ก่อนหน้านั้นเดี๋ยวเราจะให้อาหารเด็กๆก่อน มาจากตัวแรกก่อนเลยฮะหลายๆคนไม่ค่อยได้เห็นตอนเปิดกล้องว่าน้องๆเขาอยู่ตรงนี้เสมอนะฮะแปลว่าถ้าน้องๆอยากเห็นก็สามารถบอกพี่ได้ ครั้งนี้เราจะให้อาหารน้องสโนว์ก่อน การให้อาหารแต่ละคนเนี่ยก็จะมีการเอาไปล่อหรือว่าอะไรถูกไหมครับ แต่ว่าสไตล์พวกผมเนี่ยคือวางให้มันครับ ก็คือคีบ ไม่ หนูตก เลอะไหมเนี่ย โอเคไม่เลอะ ปกติเนี่ยจากครั้งก่อนเนี่ยน้องสโนว์เขาไม่ยอมกินทันทีนะครับ เพราะงั้นครั้งนี้พี่ก็คาดว่ามันก็คงไม่กินทันทีแหละ ก็คงต้องวางเอาไว้นะ อาจจะเป็นนิสัยน้องเขา เดี๋ยวลองล่อดูก็ได้ ถ้าน้องเขาไม่กินเดี๋ยวจะปล่อยไปนะครับ เฮ้ยกินว่ะ
หิวอ่ะ
ครั้งนี้กิน โอเค ถ้าน้องเขากินอย่างนี้ก็คือ เดี๋ยวรอน้องเขาไม่ใช่ขย้อน เดี๋ยวรอน้องเขากระเดือกเข้าไปนะครับ ที่ระหว่างรอน้องเขากระเดือกเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปให้ตัวอื่นเพื่อความไม่เสียเวลา ต่อไปนะครับเป็นลาวา เป็นงูคอนเหมือนกันนะครับ นี่ก็เป็นงูคอน ชื่อพันธุ์ของตัวสโนเนี่ย ชื่อพันธุ์ของตัวสโนมีชื่อว่าสโน อะไรวะมึงชื่ออะไรนะสโนแซลมอนนี่ชื่อไม่ใช่ชื่อพันธุ์คอน แต่เป็นลายชื่อลายเป็นสโนแซลมอนใช่ไหมเขาเรียกลายใช่ไหม
แต่ที่ร้านเขาติดสโนอย่างเดียวนะ snow เฉย
แต่ที่ร้านติดสโนอย่างเดียว
ต้องดูว่ามันสโนแท้หรือเปล่า
ใช่ อันนี้แซลมอนแท้หรือเปล่าพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ถ้าสโนแท้ก็คือโตมาขาวจั๊วะ
เดี๋ยวอันนี้พี่ ปิดหลวมๆไว้ก่อนต่อไปอันนี้เป็นลาวานะครับ เป็นพันคอนเหมือนกันนะครับ นี่ตัวเมียนี่ตัวผู้ ตัวผู้ใช่ไหมน้องลาวาเรา น้องลาวาตัวใหญ่กว่าสโนหน่อยนึงนะ ออกมาหน่อยลูก ออกมาหน่อย ฮัลโหล โอเค เนื่องจากครั้งที่แล้วอ่ะการให้หนูน้องเข้าไปอ่ะน้องเขาอ้วกครับ เพราะงั้นเราก็จะลดขนาดหนูให้เหลือเท่าสโนเพราะว่าครั้งที่แล้วมันอ้วกอะนะ พี่ก็เลยขอลดขนาดหนูหน่อย เผื่อแบบมันย่อยไม่ทัน เฮ้ย เรียบร้อย เดี๋ยวเราเอากล่องออกมาก่อนฮะ แต่ถ้าเป็นคลิปครั้งที่แล้วที่ลงไปเนี่ยจะไม่มีตัวที่3ให้เห็นนะครับแต่ครั้งนี้มีแล้วเพราะว่าเราไปเพิ่มมาอีกหนึ่ง ชีวิตนะครับน้องคนนี้เป็น ชื่อลายน้องยาวมากเป็นงูพันคิงนะครับชื่อลาย High White Reverse Strip California นะฮะ High White Reverse Strip California จริงๆมันมีวิธีการดูอยู่จากที่พี่เงินเขาบอกมานะฮะว่าตัวเนี้ยที่เรียกว่า reverse เพราะว่า มันมี เห็นใน ดำๆรอบๆตัวไหมฮะ
ไหนล่ะ <laughs> ไหน
ไม่เห็นเหรอ โอเคกล่องบังเหรอ
กล่องบัง
กล่องเวนนี่เปิดยากจัง นี่ ดูลายตัวน้องดูว่า เนี่ยไอลายสีดำตรงกลางเนี่ยเขาเรียกว่าลาย strip แต่ถ้ามันมีสีดำข้างๆแซมๆอยู่อ่ะที่มันไม่เป็นขีดขีดเดียวอ่ะมันเรียก reverse มันก็เลยเรียกกลายเป็น reverse strip ร่วมกันไปนะ เขากระเดือกเข้าไปแล้วอ่ะตัวมันเล็กไปป่ะเนี่ยเดี๋ยวลองอาทิตย์หน้าให้ตัวใหญ่ให้ไม่อ้วกก่อนหนูว่าให้ไม่อ้วกก่อนแต่เขามองนะ
หนูเป็นคอนลูกอย่าตะกาเหมือนคิง
อันนี้เป็นงูคิงนะครับงูคิงจะมีนิสัย นิสัยตะกะมากกว่างูคอนนะครับแล้วก็งูที่มีคำว่าคิงทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็น cobra cobra คืองูเห่าใช่ไหม king cobra ก็คืองูจงอาง ในบ้านเราแต่ว่าไอ้ที่มันใส่คำว่าคิงเข้าไปเนี่ยมีความหมายว่ามันกินงูเหมือนกันนะครับเพราะงั้นงูคิงตัวนี้ก็คือกินงูเหมือนกันก็อย่างงูคอนกับงูคอนสองตัวเนี้ยจะไม่กินงู จะไม่กินงูแต่ว่าน้องคนเนี้ยจะกินงูนะครับลืมแนะนำตัวไปเลยอะ น้องคนที่กล้องถ่ายอยู่ตอนนี้มีชื่อว่าสโนนะครับสโนฮาริชันส่วนน้องลาวานะครับน้องลาวานะครับน้องลาวามีชื่อว่าลาวาตรงๆเลยครับพวกผมเรียกลาวาส่วนคนสุดท้ายเนี่ยที่กำลังจะให้อาหาร มีชื่อว่าขาวศิวะนะครับ ขาวศิวะกินหนูไหมซึ่งหนูเนี่ยมันตัวใหญ่มากเลยผมก็ไม่รู้ว่ามันจะกินได้ปะนะแต่คือที่ร้านเขาให้ไซส์นี้มาผมก็ มันก็คงกินได้ละมั้ง กินสิ
ใหญ่ไป
<laughs>
<laughs> หรือไงใหญ่ไป ใหญ่ไปเหรอลูก
อันนี้ต้องลองดูว่าน้องเขาจะกระเดือกเข้าไปได้ไหมเพราะว่าตัวมันค่อนข้างใหญ่นะ จากตรงปากมันเล็กอ่ะ <laughs> มันจะกระเดือกเข้าไปได้ไหมถ้าไม่ได้เดี๋ยวต้องเปลี่ยนครับอันนี้ต้องรอดูก่อน สำหรับน้องคนนี้นะฮะต้องรอดูก่อน
หนูพยายามจะกระเดือกอยู่นะ
คือ
<laughs> ตอนนี้ ก็พยายามอ้ากรามตัวเอง
ถ้ามันไม่ complete ขึ้นมาเนี่ยเราก็ต้องเอาหนูตัวใหม่ไปอุ่นนะครับส่วนตัวนี้ก็โยนให้ซันนี่ไป <laughs> ถ้าสามารถผ่านไอ้นี่ผ่านขาคู่แรกไปได้เนี่ย คือจบแล้วครับสามารถกินได้ถ้าผ่านขาคู่แรกไปได้นะ
คนทั่วไปก็จะมองว่าแบบให้กินอย่างอื่นไม่ได้หรอ <laughs> ทำไมต้องให้กินหนูด้วยอะไรเงี้ย
งูให้กินอย่างอื่นได้ไหมได้ครับให้กินกบก็ได้ครับ
แต่จริงๆแล้ว
ทากก็ได้ครับแต่ไม่ใช่งูทุกสายพันธุ์ที่มันจะกินกบและกินทากครับเอาจริงๆนะคือมันไม่ใช่ทุกสายพันธุ์ครับที่จะกิน
บางคนอยากเลี้ยงแต่แบบถามว่าให้กินพวกไก่ดิบได้ไหมอะไรเงี้ย
ได้นะ
มันกินได้แหละแต่ว่าสารอาหารของเขาอ่ะ
มันกินได้ครับ ทายากแล้วทายากแล้วทายากแล้วอ๋อทายาก
สารอาหารของเขาอ่ะ สัตว์พวกฟันแท้อะดีที่สุด
ใช่
สำหรับพวกเขาทั้งหลาย
โอ้ย กูหักขามันให้ไหม <laughs> ไม่เงย หลังจากให้อาหารน้องๆเขาไปแล้วเนี่ยเราไม่ควรจับน้องเขาเล่นนะครับภายใน 2-3 วันโดยประมาณนะครับจะดีสุดก็คือ3วันย่อยชัวร์ครับถ้าเอาดีกว่านั้นคือน้องเขาถ่ายครับถ่ายออกมาเมื่อไหร่คือหรือแปลไทยก็คือขี้ออกมาแล้วขี้ออกมาเมื่อไหร่ก็เราสามารถจับน้องเล่นได้แต่ระหว่างนั้นเนี่ยเราไม่ควรจับเล่นนะครับเพราะงั้นน้องเขามีโอกาสขย้อนนะครับหรืออ้วกออกมาได้เบาบางครับผมเบาบาง
ถ้าน้องเขาเครียดเขาอ้วก
ใช่ครับเครียดก็อ้วกครับบางคนที่ไม่เคยเลี้ยงจะไม่รู้นะครับว่าสัตว์เลื้อยคลานเกือบทุกชนิดเกือบทุกชนิดดีกว่าเพราะมันไม่ใช่ทุกชนิดครับอันนี้คือผมไม่รู้ว่าผมจำผิดหรือเปล่านะสัตว์เลือดเย็นนะครับมีการเผาผลาญพลังงานในร่างกายค่อนข้างต่ำกว่าสัตว์เลือดอุ่นเพราะงั้นน่ะงูกินอาหารมื้อนี้สามารถกินอีกครั้งได้ตอนอาทิตย์ถัดไปหรือเดือนถัดไปถ้าเอาย่ำแย่จริงๆนะครับอย่างเช่นน้องขาวศิวะเนี่ยกำลังกินหนูตัวนี้อยู่ถ้าน้องเขากินเข้าไปได้เสร็จปุ๊บน้องเขาสามารถอยู่ได้ถึงเดือนหน้าโดยไม่จำเป็นต้องกินอะไรครับแต่ว่าถามว่าให้เขากินดีกว่าไหมทุกอาทิตย์ดีกว่าครับ
ถ้าใครเป็นแบบมือใหม่อยากจะเลี้ยงเนี่ยก็แนะนำพันคอน
พันนี้ครับพันคอนครับก็คือลาวากับตัว
ไม่ดุร้าย
ไฮไวท์ครับ2ตัวที่เรามีนะ เพราะว่าพันธุ์นี้ไม่ดุร้ายครับ แล้วก็คือโอกาสในการที่จะกัดคุณนะค่อนข้างต่ำครับ ก็คือคุณสามารถจับได้เลย แต่จริงๆโดนงูพวกนี้กัดไม่ต้องห่วงครับ มันไม่มีพิษครับ ขนาดซันนี่กัดอย่างมากก็แค่ปวดนิดๆเลยฮะ หรือไม่นิดแล้ววะตอนนี้ไม่โดนแล้วเพราะงั้นไม่รู้ครับ
ไม่โดนแล้ว
แต่งูพันคิงเนี่ย งูพันคิงกับอีกพันหนึ่งที่เป็นพันงูสีเหมือนกัน งูสีงูลายก็คือมิว
มิ้วมิ้ว ถ้าหงุดหงิดก็คืองับเหมือนกัน
ถ้าหงุดหงิดนะครับ ก็มีโอกาสงับคุณนะครับ หรือว่ามือคุณมีกลิ่นหนู หรือว่าคุณไปเย้ยวๆหน้ามัน แล้วมันก็คิดว่าคุณเป็นอาหาร นิ้วคุณเป็นอาหาร มันไม่ได้คิดว่าคุณเป็นนะ มันคิดว่านิ้วคุณเป็นอาหาร มันก็จะลองงับดูเช็คนะครับ แต่ถ้ามันรู้ว่าไม่ใช่ มันก็จะปล่อยครับ แต่โดยพื้นฐานอยู่แล้วงูทุกชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม ถ้าเราเป็นคนเลี้ยงแล้วมันฉกเรา อย่ากระตุกมือนะครับ ทุกชนิดนะฮะ เพราะถ้ากระตุกมือมีโอกาสที่เขี้ยวเขาหลุดนะครับ มีโอกาสที่เขี้ยวเขาหลุด นอกจากนั้นถ้าเขี้ยวเขาไม่หลุดก็มีโอกาสที่แผลที่มือคุณอาจจะเหวอะด้วย เพราะงั้นไม่ควรนะฮะ ถ้าโดนเขางับก็อยู่เฉยๆไปครับ ยังไงเขากินเราไม่ได้ครับ เพราะตัวเล็กกว่าเรา เขาจะรู้ว่าเราไม่ใช่อาหารแล้วเขาจะปล่อยเองในที่สุดฮะ
ปล่อย
ไม่ต้องตกใจครับ มันเป็นเรื่องปกติฮะ
แบบพี่โดนงูงับไม่ตกใจได้ไง <laughs> พี่ไม่ตกใจเหรอพี่ก็ตกใจเหมือนกันแต่แบบพยายามนิ่ง
พี่ก็ตกใจแต่พี่ก็อยู่เฉยๆไง พยายามนิ่งไว้
<laughs> เราตกใจเขาก็ตกใจเหมือนกัน
ใช่ครับ เขาก็ตกใจเหมือนเราฮะ โอเค ขาหน้าเข้าไปได้ แปลว่าเขาคอมพลีทในการกินแล้วนะครับ เขาสามารถกินได้แล้ว เราไม่ต้องห่วงเรื่องนี้ ไม่ต้องห่วงว่าเขาจะกินอาหารไม่ได้ คนเลี้ยงงูทุกคนจะรู้ดีครับว่าถ้า ลูกๆของเราเนี่ยกินอาหารได้นะครับ แปลว่าไม่ตายแน่นอนฮะ ดูครับดู เห็นไหม พวกแบบเครื่องในของหนูหรือว่าอะไรมันโดนบีบอัดมาจนถึงตูดแล้ว <laughs> แน่น <laughs> ตรงตูดแน่นพิเศษ เห็นตรงลายเกล็ดไหมครับ มันอาจจะเห็นไม่ชัดนะ แต่ตรงลายเกล็ดเนี่ย จะเห็นว่าตัวเกล็ดเขาแบบบานออกมา แล้วก็จะเห็นหนังที่แท้จริงของงูนะฮะ นี่ฮะ เราจะเพิ่มให้น้องลาวาอีกตัวหนึ่ง เพราะว่าเมื่อกี้เขาดูท่าทางหิว นะ
เพราะว่าอาทิตย์ก่อนเขาอ้วกไง
ใช่
เรียบร้อยกินแบบเรียบร้อย
เยี่ยม
เทคนิคการใช้ปาก <laughs> สองตัวนี้เยอะกว่าตัวใหญ่ตัวเดียวอีกนะลูกกินแค่นี้พอแล้ว เวลางูกินเสร็จอะเขามักจะยิ้ม แต่แบบกล้องอาจจะไม่เห็น
อ่ะ
อยากเห็นเหรอเดียงสิ
อุ๊ย
<laughs> เดี๋ยวคุณก็จะได้เห็นงูยิ้ม
อันนี้เราจะจัดที่นอนกลับไปให้ เหยียบหน่อย เหยียบ เหยียบ รู้หน้าขย้อนอยู่อ่ะ แต่แบบเหยียบหน่อย เหยียบ เป็นการบอกว่าหมดแล้วนะ หมดช่วงให้กินละ ส่วนคนนี้ โอเค จะหมดแล้ว
ยังหัวออกมาอีก ซันนี่เนี่ยปกติแล้วอะถ้าจะเปลี่ยนบ้านก็คือต้องเปลี่ยนบ้านก่อนแล้วให้มันเข้าบ้านใหม่แล้วค่อยให้อาหาร
ใช่ครับ พอถ้าให้อาหารปุ๊บมันก็จะรู้ว่าเนี่ยแหละวันแดก
เออแล้วมันก็จะหาอาหารต่อไปเรื่อยๆแล้วมันก็ยังแดกนิ้วเรา
เพราะงั้นมันอันตรายนะเพราะงั้นเราจะบอกก่อนนะครับว่าอันนี้ตัวเนี้ยเป็นซันนี่เนี่ยจากที่ทุกคนเคยได้ยินมาก็น่าจะรู้สรรพคุณของซันนี่มาซันนี่น่าจะอยู่ประมาณ
กี่ปีแล้วซันนี่
6-7 ปีแล้วตั้งแต่ปีประมาณ 15 ประมาณนั้นนะตั้งแต่ปี 15 ตอนนี้ก็6 ปี6 ปี 7 ปี
อายุเท่าร้านกาแฟ
โดยประมาณ ใช่เอาอยู่เท่าร้านกาแฟชงเจริญนะครับสามารถแวะไปกินกันได้นะครับปัจจุบันยังเปิดอยู่นะครับถึงจะเป็นช่วงโควิดก็ทุยโควิดก็ตามนะครับ <laughs> นี่ครับอันนี้คือซันนี่นะฮะซันนี่เป็นงูพันคิงนะครับเป็นงูพันคิงดูมันลกๆไหมผมบอกก่อนนะครับว่าซันนี่เนี่ยที่พวกผมค่อนข้างจะดูแคลนเขาแล้วก็ดูระแวงมันนิดๆเนี่ยเพราะว่ามันเป็นงูมีปมแล้วมันก็สัญชาตญาณของซันนี่เนี่ยมันค่อนข้างจะฉูดฉาดนิดนึงเพราะว่าสมัยเด็กเนี่ยซันนี่ตอนตัวเท่าไอตัวพวกนั้นนะครับมันเคยโดนแมว งับเกือบตายมารอบนึงครับก็คือบริเวณ ข้างคอของซันนี่เนี่ย
เป็นรู
เป็นรูประมาณ6รูครับคือเป็นรูเลยนะแล้วก็ตอนมันกินหนู เข้าไปอ่ะมันก็มีน้ำอ่ะไหลออกมาจากรูพวกนั้นนะครับคือตอนนั้นพวกผมก็กลัวว่าจะตายนะครับแต่ ก็ได้แต่เชื่อตัวเองว่าถ้ามันกินไปเรื่อยมันลอกคราบแล้วมันจะรอดนะครับซึ่งมันก็รอดจริงๆนั่นแหละครับ เพราะงั้น สำหรับคนเลี้ยงงูทุกคนก็เลยถ้างูกินอาหารนะครับ แปลว่ารอดแน่นอนครับไม่ต้องเป็นห่วงว่าน้องจะตายหรืออะไรประมาณนั้น
เคยดูหนังไหมสัตว์เลื้อยคลานมันสามารถงอกได้
สัตว์เลื้อยคลานสามารถงอกได้เคยดูสไปเดอร์แมนนะอารมณ์ประมาณนั้นแหละ
ไม่ได้งอกขนาดนั้น <laughs> แค่แบบรักษาตัวเร็ว มันนี่ลูกอายา ดูความใหญ่
ความใหญ่ของซันนี่ฮะ
อุ้ย <laughs> ฟึดฟัดแล้ว
<laughs> ถอนหายใจด้วย
ตกใจ รู้ว่าหิววันเนี้ย
อยากให้รู้ขนาดซันนี่ง่ายๆเหรอก็สักครู่นะครับแป๊บนึงนะ นี่ฮะนี่ยาดมครับนี่คือขนาดยาดมนะครับแล้วดูขนาดตัวซันนี่ โอเคเนาะ ล่ะคราวนี้ก็น่าจะรู้ขนาดซันนี่คร่าวๆเดี๋ยววันนี้ผมจะทำการ
นี่ตัวใหญ่ขึ้นอีกแล้วเนี่ย
เอาหญ้าพวกนี้ออกแล้วก็มาไอ้นี่กับ มาเปลี่ยนบ้านให้ซันนี่นะครับเพื่อจะใส่บ้านที่หญ้าที่ซื้อมาใหม่นะครับขอเวลาสักครู่นะครับเดี๋ยวเราจะ
น้องเพิ่งลอกคราบ
ย้ายมุมตั้งกล้อง
โอ้ย
มันถอนหายใจมันเป็นอะไรอ่ะ
ฟึดฟัดหิวอะสิ
โอเคเดี๋ยวเราจะเคลียร์หญ้านะครับแล้วก็ให้ซันนี่อยู่กับพี่เงินไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนน้ำด้วย ถังน้ำนี่เราไม่คิดจะทำความสะอาดหน่อยรอบๆอ่ะ เราหาอะไรใส่ไปทิ้งกล่องเหรอ
เอาไปเทใส่ปุ๋ยหน้าบ้าน
โอเคเดี๋ยวเอาไปเทเป็นปุ๋ยหน้าบ้านสักครู่นะเนี่ยครับอย่างที่เห็นนะว่าไอเนี้ยมันเป็นหญ้าหนูซึ่งตอนนั้นนะพวกผมไม่ค่อยได้ไปซื้อพวกหญ้าของสัตว์เลื้อยคลานครับแล้วแถวบ้านไม่มีตอนนั้นก็เลยต้องซื้อมาใช้ก่อนนะครับชั่วคราวแค่ชั่วคราวเท่านั้นนะ โอเคเดี๋ยวไปใส่ปุ๋ยหน้าบ้านแป๊บ
ปกติแล้วถ้าเป็นงูที่เราเลี้ยงมา เวลา เราเลี้ยงเขาเนี่ยเราอุ้มบ่อยๆอุ้มแบบเอาออกมาจับเล่นตั้งแต่เด็กๆอ่ะ เขาก็จะเวลาเขาขึ้นมือก็คือเขาไม่ฉกแล้ว 100% ขึ้นมือ คืออยู่ในมือเราเนี่ยตอนนี้ซันนี่น่าจะหิวอ่ะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยให้ซันนี่กินหนูอาทิตย์ละ2ตัว แต่รู้สึกว่าน้องเนี่ยจะอ้วนเกินไปแล้วตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆก็พี่ก็เลยลดให้ซันนี่กินอาทิตย์ละตัวพอแล้วก็ดูน้องเขาแบบไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่เพราะว่าซันนี่เนี่ยตะกะมากนะ ปกติแล้วงูคิงตะกะแบบนี้แหละ ไปไหนลูก หนูจะไปไหนอยู่เฉยๆอยู่เฉยอยู่เฉย อยู่เฉย นี่ นี่ ดูสิ หัวใหญ่มาก เพิ่งลอกคราบไป ดูมือพี่อ่ะกับตัวมันอ่ะ <laughs> ความใหญ่ ฉีดน้ำด้วย
เนื่องจากเมื่อกี้มันมีขุยของไอ้หญ้าหนูอยู่ผมก็เลยตัดสินใจล้างไปเลยนะครับแล้วก็มีขี้ซันนี่ที่ติด <laughs> กับตัวบ้านมันนะฮะ
ไม่เป็นไรมีน้ำชื้นๆ งูชอบที่ชื้นนะ
แต่กูกลัวราขึ้นนะครับ <laughs> เพราะงั้นผมจะเช็ดหน่อยเช็ดคร่าวๆคร่าวๆพอเปียกนิดๆหน่อยไม่เป็นไรครับอากาศบ้านเราร้อนมันก็แห้งฮะแต่แบบ กูกลัวราขึ้น
ถ้าจัดห้องข้างบนเสร็จเดี๋ยวจะปล่อยหนูเลื้อยในห้องเลยแต่นี่
เหรอ
ใจเย็นนะลูก แต่แบบรอก่อนรอไปก่อนห้องข้างบนเนี่ยคิดอยู่ว่าจะทำยังไง
เตียงเอายังไงก่อน <laughs> คิดอย่างเดียวคือแบบพังเตียงเลยอะถนัด
นี่ อย่าพังเตียง
น่าต้องทางนั้นแหละ โอเคมาเราใส่หญ้าซันนี่ ซึ่งจริงๆหญ้าเนี่ยหญ้าที่ซื้อมาให้ซันนี่ไม่ได้ซื้อมาให้ซันนี่ครับซื้อมาให้น้องๆเด็กๆนะครับแต่ว่ามันเหลือค่อนข้างเยอะก็เลยตัดสินใจว่าให้ซันนี่เลยอันนี้เป็นหญ้าเฉพาะที่เอาไว้ใช้กับพวกสัตว์เลื้อยคลานถูกไหมใช่เพราะว่าหญ้านี้พวกน้องพวกลูกๆสามารถกินเข้าไปได้นะครับ มันจะไม่เหมือนหญ้าหนูที่ไม่สามารถกินเข้าไปได้นะฮะ เราเทหญ้าลงไปเลย หนึ่งถุง <coughs> เราได้ หญ้าซันนี่แล้วควรเพิ่มให้มากกว่านี้ไหมเอามากกว่านี้ไหม
แค่นี้ก็ได้
แค่นี้เนาะ <coughs> อันนี้คือกางไว้พอประมาณแล้วฮะเดี๋ยวเอาหยิบกล้องให้ดูนี่ครับกางไว้พอประมาณแล้วนะแต่ แค่คร่าวๆประมาณนี้ความลึกน่าจะประมาณนี้ครับไม่ถึงฟุตนะ โอเคเดี๋ยว ต้องหาที่วางน้ำเดี๋ยวไปเปลี่ยนน้ำด้วย โอเคเราได้ บ้านใหม่ ของซันนี่แล้วนี่ แค่นี้เลย ส่วนกล่องนั่นก็กล่องพัสดุนั่นแหละฮะก็แค่กล่องพัสดุธรรมดา เราควรให้แบบที่ให้มันงับตรงๆนะฮะแต่จริงๆโดยทั่วไปพวกผมไม่ให้แบบนี้นะพวกผมจะโยนเข้าไปแล้วปล่อย <laughs> แล้วปิดครับ <laughs>
แต่นี่มันฉลาดนะถ้าถือถุงนะ มันรู้เลยนะอาหาร
เราจะยกหน้าที่กล้องไปให้เป็นพี่เงินอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะ เอาหนูให้ซันนี่ มันไม่เห็นหรือว่าอะไร
มันจะฉกมือแก
มาฉกมือกูไอ้เหี้ยตอนนี้มึงกำลังจะฉกมือกู
เอาไปแตะแตะมันนิดนึง ดุ้งดุ้งดุ้งตกใจ หวาดระแวง
มึงอย่ามาทางมือกูสิ มึงจะฉกมือกู <laughs> มึงไม่ได้จะเอาหนูมึงจะฉกมือกู
หรือว่ามันไม่ชินนะวะ
มึงจะฉกมือกูไอสัตว์ วางแม่ง
หนูไม่อุ่น
ไม่อุ่นก็บ้าแล้วอุ่นเมื่อกี้จับแล้ว มันเป็นแบบนี้แหละครับ <laughs> ไอ้ซันนี่มันเป็นแบบนี้แหละฮะเดาใจไม่ถูกครับมันอยากฉกมันก็ฉกครับ เดี๋ยวดูนะหนูตายแล้วแต่เดี๋ยวมันจะเล่นใหญ่ครับ
มันเพิ่งรู้ว่าเอ้า
เอ้า
อาหารนี่หว่า
อาหารว่ะ อะไรเงี้ยเฮ้ย ดูความเร็วในการกินโน้น
ปกติงูงับหนูนี่คือกินเลยใช่ไหมแต่ซันนี่มีบางครั้ง
งับแล้วปล่อยครับ
งับแล้วเหมือนแบบมือเราอยู่ใกล้ๆมันปล่อยหนูแล้วจะเอามือ
สำหรับซันนี่เนี่ยจริงๆซันนี่ควรให้หนูตัวใหญ่กว่านี้หรือควรให้ไซส์นี้2ตัวได้แล้วนะครับแต่พวกผมเลือกที่จะให้ตัวเดียวครับเพราะเดี๋ยวมันจะใหญ่ไปกว่านี้นะ แต่จริงๆก็คิดเหมือนกันนะเราควรให้2ตัวหรือเปล่าวะ
ไม่นี่ก็ใหญ่แบบจะเท่าขนาดใหญ่สุดของคิงแล้วนะ เดี๋ยวมันจะใหญ่ไปกว่านี้นะ เขาบอกว่าคิงเนี่ยใหญ่สุดก็ประมาณหลอดฟลูออเรสเซนต์
ฟลูออเรสเซนต์คือหลอดเหี้ยอะไร
หลอดเนี่ย
อ๋อหลอด LED หลอดไฟ LED ใช่ไหม แม่งเท่าแล้วนะ <laughs> ตัวมันเท่าหลอดไฟ LED นะ
เดี๋ยวมันจะใหญ่ไปกว่านี้นะ
นี่ครับดูความเร็วในการกินแบบไม่ลังเล
และก่อนที่มันจะกินเสร็จปิดฝากล่อง <laughs> เพราะมันจะหาอีกตัวหนึ่ง
ใช่ครับก่อนที่มันจะกินเสร็จเราต้องปิดฝากล่องนะครับเพราะงั้นก่อนที่มันจะกระเดือกเสร็จนะครับผมจะปิดฝากล่องเพราะงั้นตอนนี้เราเอา ถอนหายใจ
ไม่พอใจ
คือผมไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรอ่ะแต่ซันนี่มันชอบถอนหายใจใส่พวกผมอ่ะ <laughs> คืองูคนอื่นเป็นไหม <laughs> บอกหน่อยดิ
ไม่มันเริ่มแก่แล้วเปล่าหงุดหงิด ถ้าไซส์เนี้ย มันไม่อิ่มอ่ะเนี่ยวันหลังจะสั่งไซส์ใหญ่กว่านี้ถ้าหนูมันหมดอ่ะ
กินแบบ professional นี่กินกลางอากาศ ลายของซันนี่มีชื่อว่าอะไรนะแคลิฟอร์เนีย ใช่ไหม
ฟลอริดาป่ะ
ฟลอริดา
หรืออะไรสักอย่าง
หรืออะไรสักอย่างนี้ไม่แน่ใจฮะ
ประเทศอะไรอ่ะ จำไม่ได้อ่ะ หมดแล้ว
โอเคปิดกล่องครับ
นอน
ไปพักลูกไปนอนสาเหตุที่ต้องปิดกล่องก็อย่างที่บอกไปนะครับ ไม่งั้นซันนี่จะหายอีกตัวครับ เอาที่หนีบมา กล่องซันนี่เนี่ยต้องปิดหลายชั้นค่อนข้างจะหลายชั้นจริงๆมันมีที่หนีบ2ฝั่งเลยนะครับเสร็จแล้วก็เป็นไปได้บางทีก็จะเอาอะไรมาวางข้างบนเพื่อเพิ่มน้ำหนักครับสาเหตุก็คือเพราะว่ามันเคยออกมาจากกล่องนี้ได้ <laughs> ที่ปิดหน้าหลังไงคือมันมุดออกมามันดันกล่องจนกล่องมันอ้าใช่ไหมเสร็จแล้วมันก็ออกมาข้างนอกนั่นแหละก็เลยกลายเป็น โอเคครับเมื่อกี้แบตหมดครับผม
ภาพตัด
เมื่อกี้ภาพตัดฮะเราอธิบายถึงไหนแล้วนะ อ๋อเราแค่บอกว่าซันนี่มันเคยแหกกล่องไอ้กรงแบบนั้นน่ะกรงแบบที่เคยใส่เด็ก3คนนั้นน่ะมันเคยซันนี่มันเคย จะว่ามันแหกก็ไม่ถูกแต่ว่ามันชนจนกรงไอ้อะคริลิกมีรอยร้าวครับ <laughs> พวกผมก็เลยแบบ ไม่ได้ละ <laughs> มันเลยแบบต้องระแวงแล้วนอกจากนี้คือซันนี่เคยมีประสบการณ์การแหกกรงค่อนข้างบ่อยครับแล้วก็หนีออกมาบ่อยมากแล้วก็ เกือบตายไปครั้งหนึ่ง2ครั้งสิน่าจะ2ครั้งมากกว่า ส่วนถ้าใครอยากเห็นน้องๆทั้ง3คนนะครับยกเว้นซันนี่นะครับซันนี่เอาไว้แบบลองบอกพี่เงินดูก็ได้ถ้าว่างๆเดี๋ยวพี่เงินก็จับออกไปให้ดูเองแหละเพราะว่าซันนี่ไม่ได้อยู่ในห้องนี้นะครับแต่ถ้าน้องๆ3คนนั้นสามารถมาบอกได้ทาง YouTube นะครับเดี๋ยวผมจะหยิบออกมาให้ดูนะถ้าน้องก็เพิ่งกินข้าวอย่างวันนี้ผมจะไม่จับนะครับเพราะว่าเดี๋ยวอ้วกนะครับมันเปลืองหนูฮะ <laughs> ไม่ใช่อะไรโอเคงั้นวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเราจะมีน้องคนไหนเพิ่มหรือจะมีงูพันธุ์อะไรเพิ่มหรือจะมีตัวอะไรเพิ่มแล้วเดี๋ยวเอามาให้ดูกันอีกที่ครั้งนี้ก็ไม่ใช่เป็นรายการที่เกี่ยวกับสัตว์อะไรทั้งนั้นนะครับเราแค่ถ่ายกันเล่นๆนะฮะความรู้เท่าที่มีครับถ้าไม่มีเลยก็ขออภัยนะครับไว้เจอกันใหม่
ถ้าใครรู้มากกว่านี้ก็บอกได้
ถ้าใครรู้มากกว่านี้
คอมเมนต์เลย
เชิญคอมเมนต์ไว้ข้างล่างครับถ้าพวกผมพูดอะไรผิดเชิญคอมเมนต์ไว้ข้างล่างครับเพราะว่าพวกผมอยากรู้ครับความรู้หาได้รอบตัวเราครับไว้เจอกันใหม่ครับผมโอกาสหน้าบ๊ายบายโว้โว้โว้